สวัสดีครับรายการอีสานเซียนหากินครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ครับ มื้อนี้มีแขกรับเชิญครับผมเอ่อ แรปอีสานนะครับ ประจำเมืองไทยนะครับ ผมอ่าบางคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาข้าเจ้าดีนะครับ ผมนะฮะอาจจะเคยเห็นหน้าตาเราอยู่นะครับ ผมอ่าเป็นแรปอีสานประจำ อ่าประเทศไทยเฮานะครับ ไป เดี๋ยวเบิ่งหน้าเราเลยนะฮะวันนี้ก็สิพาเรามาดักกระแตนะครับ เราอยากมีประสบการณ์การดักกระแต
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้แรปอีสาน
โอ้ยนี่ครับผม
ห้าขวบมึงเอ้ย
เฮ้ยห้าขวบไง
นะ
<laughs> วันนี้ก็สิ
ครับแรปอีสานนะครับ
สิพามาดักกระแตพี่น้อง
อ่า เดี๋ยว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  แรปอีสาน
<laughs> กำลังหา
เอาเจ้าคือคือเดี๋ยวจะเป็นตัวจริงหรือตัวปลอม อ่า
เป็น อ่าเป็นแรปอีสานมือสองครับผม
มือสอง มันเป็นอย่างมือสองเลย
เป็นมือสองคือมือกอบครับ
โอ้ยนะนะครับมือนี้เพิ่นอยากมีประสบการณ์เรื่องดักกระแตเลยมาหารายการอีสานเซียนหากินเฮานะครับ เพิ่นมีช่อง YouTube นะครับ ผมไปฝากไปกดติดตามเพิ่นในเด้อนะครับ
ครับผม
ไอช่อง
เอ่อ พรานป่าแดนอีสานครับผม
พรานปลาแดนอีสานนะครับผม
พรานป่าแดนอีสานอาจเมืองลุ่มครับผม
เออเป็นคลิปเกี่ยวกับ
หากินครับผมทั้งน้ำครับผมยิ่งปลาตกปลาสายน้ำครับ
ยิง โอ้สายน้ำ โอ้ของข่อยเนี่ยมันถนัดสายปลาเดี๋ยวสิไปเล่นสายน้ำน้ำเจ้าอีกจักมือ
ครับผมไอ
เดี๋ยวมือนี้เพิ่นอยากมีประสบการณ์การดักกระแตนะครับ ก็เลยว่าสิพาเพิ่นมาดักกระแตลองมึงนะครับว่าสิ ผลงานสิได้บ่นะครับ อยู่ในป่าบ้านเฮานะครับ อ่ะ
เอาเบิ่งเงี้ย
มื้อนี้เหยื่อในการดักนะครับ สิเป็นกล้วยหอมเด้อพี่น้อง
ไอ้กล้วยหอม
ลองเบิ่งนะครับกล้วยหอม
ดมมึงหอมบ่
เนี่ยมันสิ
เออหอม
เดี๋ยวดิกัดกินของข่อยได้ยากอยู่เด้อเจ้า เดี๋ยวนะครับเฮาสิแบ่งครึ่งนะครับ ไป
แต่มีดมีดมืดเข้าไปใส่หมด
เดี๋ยว มีดเอาถือไว้ก่อนเจ้า
เอา
อย่าหันเขาไปหารถข่อยไร ถ้าเจ้าสิจำได้บักท่านี่คัก
เอากล้องทำไมมันดับลงไปล่ะอึดบ่อยากครับผมบวงใบายโบกบ้านเท่าหลายปีบักม่วงสุกม่วงหยัง
โอ้ เว้าเองเล่นว่ากล้องเลยเลยท่านป่าแดนอีสานข่อย นะครับเดี๋ยวเฮาสิมาใส่นะครับ เดี๋ยวสิ ไปทดสอบลองมึงนะครับ เดี๋ยว บอกตัวนี้เอาทวีดีกว่า
อันนี้ก็เอามากินได้เป็นหยัง
เนี่ย จอบแต่ถ้ากินกันกล้วยเขาได้เจ้า
เนี่ยผมวิธีเกี่ยวครับ
สงสัยผ่านป่าแดนอีสานข่อยสิหิวหิวแห้ง เอาละครับนี่ครับ ตัวไอ้ท่าท่าจากบาทนี่มันหอมหอมกลุ่มเมฆไปเลย
อืมหอม
อืม รับรองว่าว่างไว้พอพ่อข้าวพี่น้อง เนี่ย เอาไอ้นี่แหละเจ้านี่ไป
ไปเดินทางครับผม
ไปทดสอบ ไปตั้งกันเลยพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวห้องตีตั้งกล้องไว้เนาะพรานปลาแดนอีสานโจ แรปอีสาน ไปรอฟังเสียงบักกะดิ่งกัน
ไปครับผม
ห้องหยังวะ โอ้ นายมึงเห็นว่าหมานี่นะ
ตาย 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 ตาย